但是这个东西你们接触的面积越小，你们力量就越集中，那个感觉越灵敏。
เพราะถ้าบอกเราจับด้วยมือพลังมันจะไปไม่เยอะเพราะให้ใช้สันมือ
你看啊，
พลังจะพุ่งตรงเข้าสู่จุดนั้น
我这样扳久他也不难过，因为我没有拉到他的肌肉。
เขาไม่ได้ บีบจนกล้ามเนื้อบิดเจ็บ
โอ้โห 有没有看到这个？
หลุดไป
这个就是肌肉还没有拉到之前，骨头就归位了。但是我所要让它安静放松，
ทำยังไงจะทำให้แม่เขาตื่นเต้นเกร็ง
放松。
เราต้องบอกผ่อนคลาย
有，你们听到声音？
ได้ยินไหม
有。
ครับ
再转看看，
แล้วก็ลองขยับผ่อนคลายศีรษะ
这比较舒服了。
ขยับนิดนึง
而且你看啊，这个地方是转动一二椎，
นี่คือ1 2 3
不是，是一二椎，
นี่ไปรอบด้านนี่คือ1 2 3เราจะอันขึ้นข้างบนก็จะกลายเป็น3
这是三四椎，
4 5อันนี้คือ5
这是五六椎。
6 7
刚开始，这个也是五六椎，
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน5 6 7
但是你们没有我这个速度，不要做这个动作，
แต่ว่า
这个都很危险。
ต้องฝึกไปนานๆแล้วค่อยมาฝึกพวกนี้นะอันนี้เอาไว้ท้ายๆระดับปริญญาเอก